ท่องตำนานไปกับอริชัย อี พี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชุดเทพเจ้าแห่งดอนไร่ หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ตอนจบ มรดกมหาเวท และอมตะสังขารนิรันดร์ ในยุทธจักรวงการพระเครื่องเมืองไทย หากเอ่ยชื่อสุพรรณบุรีดินแดนแห่งขุนแผน แดนแห่งคนจริง ชื่อของหลวงพ่อมุ่ยพุทธรักขิโต แห่งวัดดอนไร่ คือนามที่ถูกจารึกเอาไว้ในระดับจักรพรรดิ ท่านไม่ได้เป็นเพียงพระเกจิที่ชาวบ้านกราบไหว้ แต่ท่านคือเจ้าแห่งมนตรา ผู้ฝากฝังมรดกวัตถุมงคลเอาไว้เป็นตำนาน วัตถุมงคลที่ไม่ได้มีแต่แค่ราคา แต่มีค่าที่ชีวิตของผู้บูชา ในตอนสุดท้ายนี้ เราจะพาท่านเจาะลึกถึงของขลังที่ว่ากันว่า แมลงวันไม่ได้กินเลือด และปาฏิหาริย์สุดท้ายที่เอาชนะกฎแห่งธรรมชาติ สรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อย เมื่อพูดถึงหลวงพ่อมุ่ย สิ่งแรกที่ทุกคนต้องนึกถึงก็คือสิงห์ราชสีห์ เจ้าแห่งสรรพสัตว์ สัญลักษณ์แห่งมหาอำนาจ หลวงพ่อมุ่ย ท่านเชี่ยวชาญวิชาสร้างเครื่องรางรูปสัตว์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสิงห์งาแกะ ท่านพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกงาช้าง ต้องเป็นงาที่สมบูรณ์ นำมาแกะสลักด้วยช่างฝีมือชั้นครูในยุคนั้น ลวดลายวิจิตรบรรจง เป็นสิงห์ยกขาตะปบเหยื่อที่ดูมีชีวิตชีวา แต่ความขลัง ไม่ได้อยู่ที่ความสวยงาม มันอยู่ที่พิธีกรรม มีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์ใกล้ชิดที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า ในยามดึกสงัด ภายในกุฏิไม้ หลวงพ่อมุ่ยจะนำสิงห์ที่แกะเสร็จแล้วใส่ลงในบาตรพระ จากนั้นท่านจะเริ่มบริกรรมคาถาปลุกเสกด้วยจิตตานุภาพขั้นสูงสุด ทันใดนั้น เสียงกุกกักกุกกักก็ดังขึ้นจากในบาตร สิงงาแกะตัวเล็กๆนับร้อยตัวเริ่มขยับเขยื้อน วิ่งวนไปมา และที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือ พวกมัน กระโดดออกมาจากบาตร หลวงพ่อมุ่ยท่านต้องใช้ฝาบาตรปิดไว้อย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้สิงกระโดดหนีหายไปหมด นี่คือที่มาของคำร่ำลือว่า สิงหลวงพ่อมุ่ยมีชีวิต ใครที่มีสิงห์ของท่านบูชาติดตัวเชื่อกันว่า จะเป็นตบะเดชะมหาอำนาจ คนเกรงขามศัตรูแพ้ภัย และแคล้วคลาด จากพยันอันตรายทั้งปวงราวกับมีราชสีห์คอยคุ้มกัน นอกจากสิงห์แล้ว รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็เป็นสุดยอดปรารถนาของเซียนพระ พระรุ่นนี้สร้างด้วยเนื้อทองผสม วรรณะเหลืองอมเขียว รูปลักษณ์อาจจะดูเรียบง่าย เป็นรูปหลวงพ่อนั่งสมาธิเต็มองค์ แต่พุทธคุณนั้นครอบจักรวาล มีเรื่องเล่าของลุงดำ ชาวนาเดิมบางนางบวช แกห้อยรูปหล่อหลวงพ่อมุ่ยองค์เดียว โดนอริซุ่มยิงด้วยปืนลูกซองขณะเดินกลับบ้าน เสียงปืนดังสนั่นลั่นทุ่ง ลุงดำหงายหลังตึง แต่พอลุกขึ้นมาสำรวจร่างกาย เสื้อขาดเป็นรูพรุน แต่ผิวหนังกลับมีเพียงรอยจ้ำแดงๆเหมือนถูกมดกัด กระสุนปืนไม่สามารถระคายผิวหนังของแกได้แม้แต่น้อย นี่คืออานุภาพคงกระพันชาตรีที่เลื่องลือ ไม่เพียงแค่นั้น แหวนและผ้ายันของท่าน ก็เป็นที่เสาะหาของบรรดาพ่อค้าแม่ขาย ว่ากันว่าใครมีผ้ายันหลวงพ่อมุ่ยติดหน้าร้าน ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย ขายของดีจนนับเงินไม่ทัน เป็นเมตตามหานิยมชั้นเอก หลวงพ่อมุ่ย ท่านมักจะบอกลูกศิษย์เสมอว่า วัตถุมงคล เป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้หมั่นทำความดีมีศีลธรรม แล้วของจะขลังเอง กาลเวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สังขารของหลวงพ่อ เริ่มร่วงโรยตามวัย ท่านอาพาธ และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหลายครั้ง แต่ด้วยความห่วงวัดห่วงลูกศิษย์ ท่านมักจะขอกลับมาพักฟื้นที่วัดดอนไร่เสมอ ในช่วงสุดท้าย ท่านเหมือนจะรู้วาระของตนเอง ท่านสั่งเสียเรื่องการจัดการภายในวัด มอบหมายหน้าที่ต่างๆให้กับพระลูกวัดดูแล ราวกับเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย และแล้ว วันที่ชาวดอนไร่ไม่อยากจะให้มาถึงก็มาเยือน เช้าตรู่ของวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช ลมหายใจของอริยสงฆ์แห่งสุพรรณบุรี ได้แผ่วลง และดับสนิทในที่สุด หลวงพ่อมุ่ย ละสังขารอย่างสงบ สิริอายุ แปดสิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษา ข่าวการมรณภาพแพร่สะพัดไปทั่วจังหวัด ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจศิษยานุศิษย์ ผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลมาร่วมไว้อาลัย ท้องฟ้าเหนือวัดดอนไร่วันนั้นดูมืดครึ้ม บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัยรัก หลังจากงานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารผ่านพ้นไป ทางวัดได้เก็บรักษาร่างของท่านเอาไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปี ห้าปีสิบปี สิ่งมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น ตามธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์เมื่อไร้ลมหายใจย่อมเน่าเปื่อยผุพังไปตามกาลเวลา แต่สำหรับหลวงพ่อมุ่ย ไม่ใช่ สรีระของท่านกลับแห้งสนิท แข็งดั่งหิน ผิวพรรณยังคงสภาพเดิมไม่เน่าไม่เปื่อย และไม่มีกลิ่นเหม็นแม้แต่น้อย และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้น ในบางช่วงเวลา ลูกศิษย์ที่คอยดูแลทำความสะอาดโลงแก้วสังเกตเห็นว่า เส้นผมและเล็บของท่าน งอกยาวออกมาได้ จนต้องมีการทำพิธีปรงผมและตัดเล็บถวายท่านอยู่เป็นระยะ นี่คือเครื่องยืนยันถึงพลังจิตและบุญบารมี ที่ท่านสั่งสมมาตลอดชีวิต การปฏิบัติกรรมฐานจนจิตบริสุทธิ์เหนือโลก จนสังขารไม่อาจจะถูกทำลายด้วยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ปัจจุบันวัดดอนไร่ ยังคงตั้งตระหง่านอย่างงดงาม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุพรรณบุรี สรีระสังขารของหลวงพ่อมุ่ย ยังคงประดิษฐานอยู่ในมณฑปจตุรมุขอันวิจิตรการตา ทุกวัน ยังคงมีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ขอพร เสียงเขย่าเซียมซีเสียงสวดมนต์ ยังคงดังกึกก้องไม่ต่างจากวันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เรื่องราวของหลวงพ่อมุ่ย สอนให้เรารู้ว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ แม้ร่างกายสังขารของท่านจะสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้ว แต่คุณงามความดี และบารมีธรรมของท่าน จะยังคงอมตะ สถิตอยู่ในใจของศิษยานุศิษย์ ตราบชั่วนิจนิรันดร์ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ